ด้วยการขึ้นแกรนด์มาสเตอร์ภายในครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงจริงๆ อย่างแรกคือ เหมือนกับได้ skin ปืนถาวรเลย แคปภาพปั๊บ อืม ยอด ออก ใช่ เข้าแอปนี้อีกแล้ว แอปสุดยอด กดเข้าไป กดเข้าไปแป๊บนึงนะ รอก่อน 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 โอเค กดบวก อืม แป๊บกดบวกยัง กดบวก เลือกภาพที่เราเพิ่งแคปมา นี่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ปะ กด รอบนี้ไม่ต้องกดบวกครับ รอบนี้ให้ท่านผู้ชมกด สติกเกอร์ เลื่อนหา
<laughs> No, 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 no. <laughs>
นี่ได้ละ ปั๊บกดเลือกภาพมา นี่ท่านผู้ชมจะได้ภาพแกรนด์มาสเตอร์มาแล้ว ปึ๊บ ให้เล็ก เอฟเฟกต์ ไม่ชัดดีกว่า เบอร์ ขนาดนี้เหรอวะ ไหนดูดิ เรียบร้อย เท่านี้ คุณก็จะได้อยู่แกรนด์มาสเตอร์ แล้ว เห็นไหม ผมบอกแล้วทำได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค กวนตีนแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เหงา